อาทิตย์ อาทิตย์เหมือนจะยังอยู่ป่าบน
ว้า
รอ
แก
ได้
โอเค แกเราไปนะ
ไปไหนไม่ได้เล่นเซโลฟีน
เอาเหรอเออว่าลืมโทษ หลอนแหละ ป่ามันไม่ให้ป่าเราดูมันระบบมันกลั่นแกล้งเรามากเลยอ่ะ
เต็มที่เลย
ไปเตือนท็อปแม่ง
เรื่องนี้ ไหนๆป่าก็เป็นอักต้าอยู่แล้ว อ่ะกดอาลี
สภาพมาก อยากได้ป่าไม่ได้ป่าที่ตอนไม่อยากได้ป่านะส่งมาจ้าง
แก กัดแกงอัด
ไหวอยู่แล้วถ้าเซรีมันไม่อยากจะมาไอ้นี่ตอบตรงอ่ะ
อาทิตย์ อาทิตย์เหมือนจะยังอยู่ป่าบน
ว้า
You have slain an enemy.
ป่าบนเหรอป่าไม่ใช่ป่าเราใช่ไหม
ใช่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 ป่าอาทิตย์แต่เหมือนจะยังอยู่ป่าบนอยู่เพราะว่ามันมาตีหวานคือ
เฮ้
ไปละ ยาโออะไรลงไปล่างละ
เอาปะ
อ๋อ
Slain an enemy.
เอลิมันกระโดด
โอ้ยทำไมมันไม่วอร์ดมาเมื่อกี้มันโดนเฟียอีกมัน ไปถอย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 อย่าเวจะเว สวย เฮ้ยเฮีย
Enemy slain.
อาทิตย์อยู่โน่นนะมันออฟฟอร์มละ
อืม ถ้าเรารอดได้ไงก่อน
แกเดี๋ยวเรากำลังไป
โอเค
ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีหวานไหมแค่นั้นแหละ เนี่ย
เออ
เอา
สวย
ว้าว
จบ
ความเป็นเมซีซี
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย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 แกไหวไหม
โอ้ยแทงเรา
หลบหลบพายุหลบพายุหลบพายุ
ได้คลิปเยอะคลิปเยอะ
แม่งเอ้ยสไลด์แม่งสไลด์หนี
หืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
Attack the Rift Herald.
เฮ้ย
Attack the dragon.
เฮ้ย แกต้องมาละ
แกเอา มาเดี๋ยวเรา
โดนแย่งแน่เลยอ่ะดูป่าเราดิ คาซิกมาแล้วแก
ไม่น่าได้ว่ะ น่าจะต้องปล่อยละไงมันก็มีสมัยเอาได้อะ มีแต่ต้องรอ
แก
ได้ปะ
Slain.
โอเค
Enemy double kill. Enemy slain.
เสียหมดเหมือนเดิม
ไอ้เชี่ยเอ้ย
Enemy.
ถ้าไม่เอาอะไรกูเอาแล้วกันนะบาย
อืม
First turret destroyed.
ครับติ๊กกลับละมีแต่เอออยู่บน โอ้
โอ้โห
Enemy turret destroyed.
อะไรให้เขาไป แกเราไปนะ
ไปไหนไม่ได้เล่นเซโลฟีน
เอาเหรอเออว่าลืมโทษ <laughs> หลอนแหละ มานี่สิจะตั๊กแตนน้อย เฮ้ยฟินเดิลมันเคาน์เตอร์คาซิกได้อ่ะโคตรแย่เลย
ไปกูคิดได้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ไม่ใช่
เฮ้ยถูก ได้ไหม เฮ้ยมาแล้วถือแก้ทันไหม
<laughs>
Enemy slain.
คือแบบตอนเวลาจังหวะตอนฟิดเดิลมันกด skill สองแกคาซิกหายตัวไม่ได้
อ๋อ
เออ
มาแล้วเหรอ
Your team has slain the dragon.
ไม่มีใครอยู่เลย
เอาหนีไปไหนไอโอ
สวัสดีครับ
อ่า
Unstoppable. Turret lost. Dominating.
เอ้ยโดนตายตายหนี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 โอ้โหโดนเผา
Ally slain. Shut down.
รอดปะ เดินมาอย่างมั่นใจ
Killing spree.
ไม่
Rampage.
ตายเลย
อืม
Rampage. Enemy turret destroyed.
อุ๊ยเจ็บ
Enemy slain. Ally slain.
แกไหวเปล่า
โอ้ไม่ได้ละโอ้โหมาเลยค่ะ เอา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 โอ้
Ally slain.
เฮ้ย
Enemy double kill.
อุ้ยสัตว์เลย
You have been slain.
เซรีได้ไหม
Shut down.
ก็ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะบอกอะไร
แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีปะ เฮ้ยพอเขาสวนได้ไง อ้าว
เยอะเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตายกันเด้อชิบหายแล้วมังกร
Ally slain.
ความหิวไม่เคยไปในใคร
แกต้องไปละ
ไป ไปมาแล้วมาแล้ว
ทันไหมเนี่ย เจ้า
The enemy team has slain the dragon.
โอ้โห โอ้
Double kill. You are on a killing spree. Enemy slain.
โอ้โหวงแตก แกเราอยากได้บาลอนอ่ะจริงๆมันควรมาบาลอนนะเนี่ย
ป่าแค่นี้
Enemy turret
แต่มันทันหรือเปล่าอ่ะ
นอกป่าเราไม่เอาด้วยดิ เอาลองดูก็ได้เขาน่าจะกันเวทเยอะ กันเวทไปลิเฮ้ยไม่เอา
แกรอเบิร์ดมันได้ปะแกเบิร์ดคาซิกไหวปะ
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวไปลอง
ไม่ได้ละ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  คือรักชาติเราเล่นไม่เป็นน่ะ
Shut down.
เนี่ยโอ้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  แกคาติก
Slain. Rampage.
เอาดิเอาดิกาต่อปะล่ะ
ยังไม่มีใครได้
จริงๆเราควรได้เว้ยเมื่อกี้
อาชิบหายป่ากูตาย
Ally slain.
นั่น
แล้ว
เฮ้ยแกเราเนียนมังกรได้ปะ เฮ้ยมันเอาบาลอนปะน่ะ
ไม่ครับที่โดนเบิร์ดเจ็บมาก
เฮ้ย
ไม่เอา โอเคไหวโอ้ เดี๋ยวไประวัง
เฮ้ยเฮียโดนขาด
รอ อุ้ยจะรู้
ได้เฟียได้สองตัว
Ally slain.
อ้าวหวัดดี หวัดดี
Killing spree.
ขออนุญาตดูดเลือด
Ally slain.
ตายเฉย
Shut down.
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
Enemy killing spree.
มาสวน
Shut down.
ป่าเอ้ย
เนี่ย ชานชุบดี
ป่าเอ้ย
ไปชุบให้หน่อย เออ อาชานชุบดิชุบดิ
โอ้โหป่าเอ้ย
หมดเลย
นั่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่โดน
Enemy is unstoppable.
หายละ
ระวาย
Enemy double kill. Enemy is dominating.
ก็จับหลาย
Enemy triple kill.
เห มือนฝั่งเขาก็เล่นกันอยู่ สองคน
Enemy is godlike. Turret lost.
โอ้โหไม่ทัน
You have been slain.
เราแตกก่อน โอเคน่าจะแพ้แล้วแหละ ตายแน่มึงเอ้ย
Is legendary. Aced. Turret lost.
ถ้าป่าเราเล่นได้นะกันได้อยู่ปะ
กันได้อยู่ไม่น่าเอาได้
เอาไม่ได้หรอกเอาไม่ได้หรอกอย่าเล่นอย่าบวกเลยบวกเลยบวกเลยเฮ้ย เฮ้ยเอาได้เฉยเอาได้เฉยแต่มันมีเอลเดอร์อยู่นะแกระวัง
Double kill. Enemy killing spree. Ally slain.
เอ้ยตาย
โอ้โหไม่ได้ไม่ไหว เอ้าโดนเฟียสเอ้า
โอ้ยไม่เคยเลือกเลย
Legendary.
ไม่ได้
You have slain an enemy. Shut
เอ้าไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยแต่อาชานเกิด
เออ
Shut down.
แพ้ไฟแพ้เราแพ้เลยนะ
ไปแล้วแก
ต้องรอหามุมอับให้เราอ่ะให้เราแบบบุ้มสแกมย้ำส
Enemy slain.
แกทำทำเลย
แกอะไรอย่างเงี้ย
Ally slain.
แบบเนี้ย
Slain an enemy.
ต้องระวังระวังคุณเลย ป่ามันยังอยู่เมื่อกี้ อ๋อ
Turret lost.
ตายเกิดเหรอวะจริงด้วย
ใครตายเกิดซามิระ
คาเมล่ากับไออันนั้นเลย ตาเบา
แกว่าเราไว้ใจสมัยอักชานได้เหรอวะ เฮ้ยกลาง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 
Danger.
กลับไปกันกลางเดี๋ยวเราอยู่มังกรเอง
ได้ได้เดี๋ยวเรากันไป โอ้โห
Ally slain.
ไม่น่าทันแล้วล่ะ น่าจะแพ้
โอ้ไม่ได้
โอเค
ตัวเอ็กซอร์
ทีมเราไม่ไหว
ตายแล้วแก
ตาแรกฟิดเดิลกู โอ้ย
อ่ะ
ตอแท้